โดนแล้ว โดนจนได้ครับ ครับปลาช่อนนะครับ แต่เจอคอกชะโดครับ คอกหลงฤดูนะครับ เดือนเมษานะครับ นี่ก็เป็นคอก น่าจะเป็นคอกแรกเลยนะครับ ของเดือนเมษา 2565 นะครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ